ในช่วงปีที่ผ่านมาจะเห็นว่าเรามีการแนะนำพวกหัวชาร์จนะครับหลากหลายรูปแบบมากๆ โดยเทคโนโลยีหลักของปีนี้ที่เห็นกันบ่อยๆเลยก็คือเรื่องของตัวแกนนะครับหรือว่าแกลเนียมไนไตรด์เพื่อให้สามารถจ่ายไฟได้แรง แต่ว่ามีขนาดของตัวอะแดปเตอร์นั้นเล็กลงเรื่อยๆนะครับแต่เอาจริงๆแล้วยังมีเรื่องของมาตรฐานการชาร์จแบบใหม่ ที่เรียกว่า UFCS เพิ่มเข้ามาด้วย และตอนนี้นะครับหัวชาร์จครอบจักรวาลทุกมาตรฐานก็อยู่ในมือเราแล้วครับผมกับ Aukey Omnia 2 Mix UFCS 67 วัตต์ สบายดีทุกคนนะครับ ผมพัด droidsans นะครับ และวันนี้เราอยู่กับหัวชาร์จ รุ่นใหม่ของทาง Aukey นะครับ ที่มีรหัสว่า PA-B6U หรือถ้าเกิดเป็นชื่อบนหน้ากล่องจะเรียกว่า Omnia Mix นะครับ 67 วัตต์ UFCS ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของการชาร์จไวกับพวกหัวชาร์จแล้วเนี่ย เราจะคุ้นเคยกับ PPS ก่อนเป็นอันดับแรกครับ ซึ่งเป็นระบบการชาร์จไวมาตรฐานใหม่ครับผมจากทางฝั่งประเทศจีน คือต้องบอกว่าในตัวหัวชาร์จอะแดปเตอร์ชาร์จไวเนี่ย ถ้าเกิดเราดูจากฉลากหรือว่าที่ตัวกล่องครับเขาจะมีการระบุไว้ว่ารองรับมาตรฐาน PPS ที่ย่อมาจาก Programmable Power Supply นะครับ เรียกว่าสามารถควบคุมเรื่องของการจ่ายไฟนะครับ วัตต์โวลต์ต่างๆ เพื่อให้ได้แอมป์ในการชาร์จที่สามารถจ่ายไฟได้มากขึ้นนั่นเอง ถัดมาคือระบบชาร์จที่เรารู้จักและคุ้นเคยกันในช่วงหลัง นั่นคือ USB PD หรือว่า Power Delivery นั่นเองครับ เพื่อให้สามารถจ่ายกระแสไฟได้มากขึ้นนะครับกับการใช้พอร์ต USB-C และบรรดาหัวชาร์จในบ้านเราที่วางขายกันนะครับก็เห็น 2 มาตรฐานนี้แหละเป็นหลัก และมาตรฐานใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาเร็วนี้นะครับผมเอาจริงต้องบอกว่ามันมีการก่อตั้งขึ้นในปี 2021 นะครับก็คือ UFCS ที่ไม่ใช่ Ultimate Fighting นะ UFCS นี่เป็นมาตรฐานของทางจีนนะครับผมก็คือ Huawei เนี่ยได้ร่วมมือกับ Oppo Vivo Xiaomi นะครับในการกำหนดมาตรฐานกลางของระบบชาร์จไวของทางจีนขึ้นมา โดยทั้ง 4 ค่ายนะครับก็ได้มารวมกันแล้วก็ฟอร์มเป็นกลุ่มที่เรียกว่า WG10 ขึ้นมา ซึ่งมีหน่วยงานกลางที่จะพัฒนาแล้วก็ออกแบบมาตรฐานของการชาร์จไวตามมาตรฐาน UFCS นั่นเองครับ ซึ่ง UFCS ก็ย่อมาจากนะครับ Universal Fast Charging Specification เพื่อให้ระบบการชาร์จไวตามมาตรฐานของบรรดาแบรนด์จีนนะครับ ที่โอ้โหมีกันหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นนะครับ Huawei Super Charge Oppo Super VOOC นะครับ Vivo Flash Charge แล้วก็ Xiaomi Hyper Charge ทั้ง 4 ค่ายครับมาพร้อมกับหัวชาร์จของใครของมัน พร้อมกับสายชาร์จที่แตกต่างกันไปครับเห็นเลยว่ามีทั้งสีม่วงสีส้มสีเขียวอะไรแบบนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครมีเพื่อนที่ใช้มือถือค่ายจีนหลายยี่ห้อแบบนี้นะครับ เวลาไปเที่ยวกันไปออกต่างจังหวัดออกทริป ตอนที่ยืมมาชาร์จเนี่ยจะเจอปัญหาทันทีครับว่าเวลาเสียบข้ามค่ายแล้วนะครับ บางทีเสียบแล้วขึ้นแค่ 5 วัตต์ หรือไม่ก็แค่ 10 วัตต์เท่านั้นเอง คือเป็นอะไรที่ผิดมากๆครับ เพราะที่หัวชาร์จเนี่ยมันสามารถจ่ายไฟได้ระดับแบบ 60 กว่าวัตต์ 80 100 วัตต์ก็มี แต่ทำไมเวลาเสียบข้ามค่ายแล้วมันชาร์จได้ช้าแค่นี้เท่านั้นครับทำให้ทางฝั่งค่ายมือถือจีนก็เลยต้องมาจับมือกันก่อตั้งมาตรฐานตัวนี้ขึ้นมาครับ UFCS เพื่อจะเป็นมาตรฐาน fast charge ของบรรดาค่ายมือถือแบรนด์จีนด้วยกันเอง ซึ่งระบบชาร์จมาตรฐานใหม่ครับก็ได้ถูกจับมาใส่ที่หัวชาร์จของ Aukey Omnia 2 Mix UFCS เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรียกว่าเป็นหัวชาร์จที่รองรับทุกมาตรฐานที่ประกาศมาเป็น standard ในตอนนี้แล้วนะครับ คือมีทั้ง PPS USB PD แล้วก็ UFCS จากทางฝั่งค่ายจีนนั่นเอง แต่ก่อนที่ทุกคนนะครับจะโอ้โหคิดว่าไอ้ตัวระบบมาตรฐาน UFCS เนี่ยมันสามารถชาร์จได้แบบเต็ม speed เหมือนกับอะแดปเตอร์ที่มีแบบ Super Charge SuperVOOC Hyper Charge Flash Charge เลยหรือเปล่า ต้องบอกว่าอันนี้ยังไม่ใช่นะครับ เพราะว่าด้วยความที่เป็นการกำหนดมาตรฐานกลางขึ้นมาเนี่ยระบบการชาร์จไฟการจ่ายกระแสไฟก็มีการกำหนด standard หรือมาตรฐานเอาไว้ด้วยเช่นเดียวกันครับโดยมีการกำหนดนะครับเรื่องของการจ่ายไฟนะครับที่มาตรฐาน 5 โวลต์ 10 โวลต์ 20 โวลต์ แล้วก็ 30 โวลต์นะครับซึ่งแต่ละโวลต์ก็จะมีมาตรฐานในการจ่ายไฟนะครับว่าสูงสุดได้ทั้งหมดกี่วัตต์ ซึ่งตามมาตรฐานที่ทาง GW10 กำหนดออกมาเนี่ยถ้าเกิดจ่ายไฟที่ประมาณ 5 โวลต์นะครับสูงสุดอาจจะได้ที่ประมาณ 90 วัตต์เลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็น 10 โวลต์เนี่ยก็สูงสุดได้ระดับที่ 150-200 วัตต์เช่นเดียวกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับกระแสไฟที่จะจ่ายรับได้สูงสุดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ 3 ปัจจัยครับ คือ 1 คือตัวหัวชาร์จเองว่าจะออกแบบให้รองรับ UFCS ที่การจ่ายไฟกี่แอมป์กี่โวลต์ ถัดมาคือเรื่องของสาย อย่างที่ 3 คือตัวเครื่องด้วยนะครับผมว่าจะรองรับการจ่ายไฟตามมาตรฐาน UFCS เนี่ยที่กี่วัตต์ และจากการทดสอบตัวของ Aukey นะครับ PAB6U หรือว่า Omnia 2 Mix 67 วัตต์ UFCS โดยจับคู่กับสายชาร์จของทาง Aukey เช่นเดียวกันครับ Circuit Blink 100 วัตต์นะครับ ก็พบว่าตอนที่เสียบชาร์จกับทาง Honor แล้วก็ Huawei นะครับ อันนี้คือขึ้นระบบ Super Charge เช่นเดียวกับที่เราทดสอบกับตัวของ vivo V29 5G นะครับ ก็ขึ้น Flash Charge ให้เลยด้วย โดยสามารถจ่ายไฟที่ระดับประมาณ 30 วัตต์ครับทั้ง 2 เครื่องเลย และในอีก 2 รุ่นนะครับที่เรา test กันก็คือตัวของ Oppo Find X6 Pro ครับ อันนี้จ่ายไฟได้ประมาณ 28 วัตต์ ขึ้นแค่ชาร์จด่วนไม่ได้ขึ้น Super VOOC นะครับ ส่วนทางฝั่งของ Xiaomi อย่าง Redmi ที่เรา test กันก็ปรากฏว่าขึ้นชาร์จด่วนเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ได้ขึ้นตัวโลโก้ Hyper Charge เข้ามา แต่ก็สามารถจ่ายไฟที่ระดับประมาณ 30 วัตต์เช่นเดียวกัน อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับว่าทางฝั่งของตัวเครื่อง Oppo Find X6 Pro กับตัวของเครื่อง Xiaomi ที่เราทดสอบนั้น ไม่ได้โชว์ระบบการชาร์จไวอย่าง Super VOOC กับพวก Hyper Charge นั่นก็เพราะว่าอาจจะต้องการไฟที่จ่ายได้สูงระดับ 7 แอมป์นะครับ แต่ว่าหัวชาร์จ Aukey รุ่นนี้จ่ายไฟสูงสุดที่ประมาณ 5 แอมป์ครับ เรื่องหัวชาร์จ Aukey รุ่นนี้นะครับ ออกแบบมารองรับมาตรฐานการชาร์จนะครับที่มี standard ใหม่ๆ รวมกันทุกค่ายนะครับ เรียกว่านี่เป็นหัวชาร์จ Universal แบบจริงจังก็ได้นะครับ ผมคือชาร์จได้ทุกยี่ห้อ ชาร์จได้ทุกอุปกรณ์ เหลือแค่ชาร์จรถแล้วที่ยังชาร์จไม่ได้ ส่วนรูปทรงงานประกอบวัสดุนะครับโดยรวมก็ถือว่าทำมาได้ตามมาตรฐาน Aukey ครับดูแข็งแรงทนทาน และก็ดูสวยงามพรีเมียมด้วย โดยในฝั่งของพอร์ตนะครับก็มีพอร์ตที่เป็น USB-C นะครับ2พอร์ต โดยพอร์ต Type C นะครับถ้าเกิดมีการเสียบใช้งาน 1 พอร์ตเนี่ยก็จ่ายไฟสูงสุดที่ 67 วัตต์นะครับตามมาตรฐาน USB PD แล้วก็สูงสุดที่ 65 วัตต์ ตามมาตรฐาน UFCS หรือถ้าเกิดเป็นมาตรฐาน PPS กับ Super Fast Charge 2.0 ของ Samsung นะครับ ถ้าเกิดใช้งานผ่านพอร์ต Type C ตัวนี้ก็จ่ายไฟสูงสุดได้ที่ 45 วัตต์ ซึ่งอุปกรณ์ที่รองรับ USB PD นะครับ ตอนนี้ก็ครอบคลุมไปหมดแล้วนะครับ ทั้งพวก MacBook แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์นะครับ ก็สามารถใช้ได้เต็มที่ 67 วัตต์เลย ถ้าเกิดมีการเสียบใช้งาน 2 พอร์ตคู่กัน ก็จะมีการแชร์โหลดกันออกไป ส่วนพอร์ต USB A นะครับ ตัวนี้ก็จ่ายไฟสูงสุดตามมาตรฐาน SCP Fast Charge นะครับที่ 30 วัตต์ ในกรณีที่มีการใช้งานนะครับพ่วงกันหลายพอร์ต อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเป็น Type C กับ Type C เนี่ยพอร์ตที่ 1 จะจ่ายไฟสูงสุด 45 วัตต์ครับพอร์ตที่ 2 จ่ายไฟได้ที่ 20 วัตต์ คือรวมกันก็ได้ 65 วัตต์อยู่ดีนะครับเรียกว่าสูงมากๆ ส่วนในการใช้งานพอร์ต Type C ร่วมกับ Type A นะครับผมถ้าเกิดว่าเสียบที่ช่องแรก แล้วก็เสียบพอร์ต Type A ด้วยเนี่ยก็จะเป็น 45 วัตต์บวก 18 วัตต์ และถ้าเกิดว่าเป็นการใช้งานแบบเต็มพิกัดเลยคือเสียบ 3 ช่องเลยนะครับผมฝั่ง Type C เนี่ยจะจ่ายไฟรวมกันสูงสุดที่ 45 วัตต์ ส่วนพอร์ต Type A ก็จะจ่ายไฟที่ 18 วัตต์ครับ ส่วนเรื่องของราคาตัวนะครับ Omnia 2 Mix 67 วัตต์ UFCS รุ่นนี้นะครับผม ซึ่งตามออนไลน์เห็นรหัสเป็น PAB6U นะครับ อาจจะ search หาได้ง่ายกว่า ราคาเต็มอยู่ที่ 1,990 บาทครับ แต่ถ้าเกิดไปลอง search หาดีๆเนี่ย จะสามารถหาได้ที่ราคาประมาณ 1,300 ถึง 1,600 นะครับยังไงลองเช็คเรื่องของโปรโมชั่น กับพวกคูปองส่วนลดตามร้านค้าแล้วก็ตาม online store กันให้ดีแล้วกัน เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้หัวชาร์จที่เป็นแบบ Universal Charger หรือว่าชาร์จได้ครอบจักรวาลทุกมาตรฐานรวมถึงมาตรฐานใหม่อย่าง UFCS ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมดูเจ้า Aukey ตัวนี้นะครับ PAB6U รหัสนี้นะครับสั้นๆ search หาได้ง่ายๆ หรือเกิดว่าใครมีคำถามข้อสงสัยตรงไหนเกี่ยวกับหัวชาร์จรุ่นใหม่แบบนี้นะครับว่ามันแตกต่างจากเดิมยังไง ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับผมวันนี้ผมพัฒน์และทีมงาน droidsans นะครับลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ